เรียกน้ำย่อยก่อนนะครับชุดนี้ครับ หัวหน้าทีมน้องบีมน้องนิวัฒน์นะครับพร้อมนักศึกษากศนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นทุกคนเลยนะครับ
อยู่
สนใจนักแสดงชุดนี้นะครับได้ที่กศนตำบลโพนสูงครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะอาจารย์สามารถร่วมด้วยช่วยกัน ครับนักศึกษากศนนะครับระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับที่มาแสดงในชุด สาวน้อยลำซิ่งครับ
ฮัลโหล วงดุริยางนะครับจากดุงวิทยาเปลี่ยนเครื่องทรงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับมาทานอาหารได้เลยลูก ก่อนที่เราจะเดินทางกลับบ้านนะครับมาทานอาหารก่อนนะครับดื่มน้ำดื่มท่าอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะ
ไปก่อนนะคะ บ่ได้มายั่วยวนเจ้า มันขาดแคลน ก็เลยสั่นแฟนเขา ก็ได้หยอกเล่นยามเหงา ไปบอกผู้บ่าวมันขาดแคลนก็ได้หยอกเล่นยามเหงา ไปบอกผู้บ่าวมันขาดแคลน
อ่าสู้ๆเลยครับ